ประกาศ วันนี้กลุ่มของเราวัฒนธรรมไทยก้าวไกลสู่อาเซียน จะไปทำการสอนซึ่งได้รับภารกิจจากวิชาสังคมไทยในบริบทโลก โรงเรียนที่เราจะไปสอนก็คือโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราจะนำไปสอนก็คือ วัฒนธรรมของสมาชิกประชาคมอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมครับวันนี้เรานักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ จะมาเล่าถึงวัฒนธรรมไทยก้าวไกลสู่อาเซียนนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีวิดีโอให้น้องๆโรงเรียนวัดสุทธิวนารามใช่ไหมลูกนะครับหอวนารามนะครับ ได้รับชมกันนะครับ หนูจะได้รับชมวิดีทัศน์วัฒนธรรมไทยในอาเซียน ขอเสียงปรบมือกับวิดีทัศน์ของเราด้วยครับ
Selamat pagi. សួស្តី
สบายดี
မင်္ဂလာပါ
你好。 Kumusta? Xin chào. สวัสดีครับ
ก้าวแรกที่สำคัญของการเรียนรู้ความต่าง คือการเปิดใจ ยอมรับกันและกัน เรียนรู้ในขนบธรรมเนียมประเพณีและข้อควรปฏิบัติของแต่ละชาติ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการรวมเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์ วันนี้คือเที่ยวของเรา ที่จะก้าวไปสู่
ปรบมือให้กับสื่อด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่อ้นนะครับ ต่อไปเราจะมีอะไรเดี๋ยวพี่อ้นจะมาชี้แจงนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะให้น้องๆเนี่ยฟังการบรรยายจากพี่ๆนะคะ โดยพี่ๆเนี่ยก็จะ บรรยาย ข้อความข้อมูลแต่ละประเทศของตัวเองนะคะ ที่บางคนอาจจะมี2ประเทศนะคะ ก็ให้ดูสัญลักษณ์นะคะบนศีรษะที่วันนี้พี่ๆนะคะ สวมหมวกอย่างนี้มานะคะ ก็ให้ดูนะคะว่าพี่คนนั้นอยู่ประเทศอะไร ก็เดี๋ยวจะฟังพี่เขาบรรยายกันนะคะ คนแรกประเทศแรกนะคะ ที่จะได้บรรยายก็คือพี่เอ็มนะคะ จากประเทศไทยเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ม.5 ม.6 แต่เพลงนี้ใช้ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงม.6 นะครับเพลงนี้นะครับการปรบมือ ไม่พูดความทำเพลงนะครับ ประเทศไทยประเทศที่เราอยู่ สัญลักษณ์ที่เราเวลาเราทักทายกันเราต้องทำการ สวัสดีใช่ไหมครับแล้วคนไทยเราจะถือว่าวัฒนธรรมของไทยเรานะครับศีรษะคือของสูงเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาเล่นศีรษะกันถ้าไม่สนิทกันจริงๆเราจะไม่เล่นศีรษะกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งวัฒนธรรมไทยที่เห็นเด่นชัดที่สุดนั่นก็คือนะครับเวลาเราใส่บาตรเราจะตักข้าวอะไรครับตักข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆใช่ไหมครับแล้วให้พระเราจะไม่เอาข้าวก้นหม้อนะครับให้ถวายพระนะครับ
ไม่ใช่การทักทายในประเทศมาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียเราจะทักทายว่าอย่างไรคะ รู้หรือเปล่า Selamat jalan Selamat jalan นะคะ ทักทายน้องๆ ไหนลองพูดตามสิคะ Selamat jalan อีกรอบได้ไหมคะ โอเค Selamat jalan ถ้าเราเจอกันในประเทศมาเลเซียนะคะ เราจะทักทายกันอย่างนี้นะคะ เรามาดูค่ะ ถ้าเราก้าวขาไปในประเทศมาเลเซีย เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าการทักทายโดยการซาลาม การซาลามคืออะไรเอ่ย การซาลามคือการเอามือไปสัมผัสกับผู้ที่เราสนทนาด้วย แล้วเอามา ประกบที่หน้าอก เหมือนพี่ทักทายแล้วคนนี้ช่วยพี่หน่อย เราสัมผัสมือกันแล้ว เราก็มาแตะที่หน้าอก นี่คือการซาลาม ประเทศต่อไปพี่อยู่ในประเทศอะไรเอ่ย ทราบไหมคะ พี่อยู่ประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ค่ะ ถ้าเราก้าวขาไปในประเทศฟิลิปปินส์เราจะทักทายว่าอย่างไร Paalam Paalam พูดตามสิคะ อีกรอบค่ะ Paalam นะคะ ถ้าเราจะทักทายเราต้องทักทายว่า Paalam นะคะ ข้อแรกที่เราควรทำค่ะ ถ้าไปในสถานที่ราชการของประเทศฟิลิปปินส์เราจะต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อยนะคะ
ค่ะพี่จูนนะคะ วันนี้เราก็เดินทางผ่านมาเลเซียแล้วใช่ไหมฟิลิปปินส์ด้วยแล้ว ต่อมาก็เดินทาง สิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์ของเราใช้ภาษาจีนกลาง ก็มีการทักทายว่า你好ไหนใครเรียนศิลป์จีนบ้างในนี้ ไม่มีไม่เป็นไรพี่เรียนคนเดียว你好你好กับ你好กับ ขอบคุณค่ะ ค่ะต่อมานะคะ สิ่งที่เราห้ามทำก่อนก็ได้ค่ะห้ามทำในสิงคโปร์ถูกแล้วเนอะสิงคโปร์นะคะ ก็คือห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ คือเราเดินไปนี่ห้ามสูบเราต้องไปสูบในที่ที่เขาบอกว่าสูบได้เท่านั้น
จะมาพูดสิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในอินโดนีเซียนะคะ เวลาเราจะไปบ้านใครนะคะ เราต้องเรียกเจ้าของบ้านออกมาก่อนเสมอนะคะ ไม่ควรที่จะเดินเข้าไปในบ้านโดยที่ไม่กล่าวคำอนุญาตนะคะ ค่ะมาดูสิ่งที่ควรมาฟังสิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในประเทศเวียดนามกันเลยดีกว่าค่ะ ในประเทศเวียดนามนะคะ คนเวียดนามนี่คือหากนัดแล้วควรจะต้องมาตามตรงตามเวลานัดนะคะ เพราะว่าคนเวียดนามนี่เป็นคนตรงต่อเวลามากค่ะ
สำหรับพี่นะคะพอพูดบรรยายเกี่ยวกับประเทศบรูไนนะคะแล้วเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศบรูไนเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเราจะต้องทำตัวยังไงปฏิบัติยังไงสิ่งใดที่ไม่ควรทำหรือสิ่งใดที่ควรทำในประเทศนี้นะคะที่ทางศาสนาหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเราก็ควรแต่งกายให้เรียบร้อยรัดกุมหลีกเลี่ยงการใส่สวมเสื้อเหลืองนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสีเหลืองคือสีประจำองค์กษัตริย์ของประเทศบรูไนเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำความเคารพมากกว่า
ต่อไปเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เราสนิทชิดเชื้อเป็นอย่างดีนะคะ นั่นก็คือประเทศลาวซึ่งจะบรรยายโดยพี่เองนะคะ ก่อนอื่นถามทุกคนก่อนว่า ใน10ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยใครเคยไปเที่ยวประเทศไหนแล้วบ้าง ไหนใครเคยไปเที่ยวบ้าง ยกมือขึ้นหน่อย ใน10ประเทศ ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ได้ บางคนอาจจะเคยไปลาว บางคนเคยไปเวียดนาม บางคนเคยไปฟิลิปปินส์ มีไหม มีไหมอ๋อ ยัง เคยไปน้องคนนี้เคยไปชื่ออะไรเอ่ยขอชื่อเล่นก่อน
ชื่อวินครับ
อ๋อน้องวินนะคะ น้องวินเคยไปประเทศอะไรคะ
ญี่ปุ่นไม่ได้อยู่อาเซียนไปมาเลครับ
อ๋อ น้องวินเคยไปมาเลนะคะ อย่างนี้ก็ต้องพอจะทราบกฎคร่าวๆของมาเลมาแล้วนะคะ ที่พี่ๆได้บรรยายเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ในประเทศลาว ก่อนอื่นพี่ว่าหลายคนคงรู้ว่าเวลาเราไปประเทศลาวเรากล่าวคำทักทายว่าอะไรคะ ไหนทางนี้ขอเสียงดังๆหน่อยว่าอะไรนะ พี่ว่าเสียงเหมือนทางนี้มีเอกสารเดี๋ยวพี่ถามดีกว่าว่าใครได้รับเอกสารแล้วบ้างคะไม่ใช่ประเทศลาวก็ได้ ไหนใครได้รับชีทที่พี่แจกแล้วบ้างยกชูให้ดูหน่อยโบกสวยๆให้พี่ชมหน่อยค่ะ โบกเลยฝั่งนี้อะไรคะแขนไม่มีแรงโบกเยอะๆโบกเยอะๆ
เมียนมาแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับ ประเทศเมียนมานี่ทักทายด้วยคำว่า มิงกลาบานะครับเอาฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้เป็นเมียนมา ทักทายพี่หน่อย เอาดังๆลูกดังๆตื่นยังลูก ฝั่งนี้เป็นกัมพูชากัมพูชาจะทักทายกันด้วยคำว่า สู้ตัวเลย ทักทายเพื่อนหน่อย อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็ คนละฝั่งสองประเทศทักทายกัน หนึ่งสองสาม ต่อไปก็ การแสดงความเคารพนะครับต่อผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุก็เหมือนกันทั้งสองประเทศทั้งเมียนมาและกัมพูชาก็ ต้องแสดงความเคารพก็ก้มศีรษะนะครับแสดงความเคารพ
การถามคำถามเพื่อชิงรางวัลนะคะวันนี้เรามีสมุดนะคะสมุดโอ้อย่างดีเลยนะคะเปิดมาข้างหน้านะคะมีหน้าคั่นให้ด้วยแล้วก็มีเส้นโอ้เขียนลื่นเขียนลื่นพี่ลองเขียนแล้วนะคะเดี๋ยวจะแจกรางวัลกันสำหรับผู้ที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ คำถามแรก คำถามแรกมาแล้วนะเตรียมตัวนะ คำถามแรกนะคะพี่ถามว่าประเทศใดไม่ควรแสดงความรักในที่โจ่งแจ้งพี่จะให้สัญญาณจับที่ติ่งหู แล้วนับเมื่อพี่นับ3เสร็จให้ยกมือขึ้น 1 2 3ค่ะ คนนู้นค่ะคนนู้นค่ะ คนนู้นค่ะตากล้อง คนรองสุดท้ายนะคะ เอาเชิญด้านหน้าดีกว่าไหมเชิญด้านหน้าเลยครับออกมาตอบด้านหน้าเลยครับ ครับชื่ออะไรเอ่ย หันหน้าด้านนี้นิดนึงโชว์ความหล่อของเราให้ชาวโลกได้ชื่นชมนิดนึง ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอมครับ
ชื่อท็อปนะคะท็อปครับประเทศใดที่ไม่ควรแสดงความรักในที่โจ่งแจ้งครับ
ประเทศลาวครับ
ถูกต้องค่ะมอบของรางวัลกันไปเลยค่ะ เป็นสมุดสัญลักษณ์ประเทศลาวนะคะก็ให้ได้เอาไปใช้กันนะคะต่อไปคำถามที่สองค่ะคำถามที่สองถามว่าคำว่าซาลาม หมายถึงอะไรได้ยินคุ้นๆไหมเหมือนได้เน้นนะพี่ครีมเป็นคนบรรยายข้อนี้ พี่ครีมเป็นคนบรรยายประเทศมาเลเซียนี่พี่ใบ้สุดๆแล้วนะ ซาลามหมายถึงอะไร ใครทราบคำตอบแล้วเอามือจับไว้ที่ติ่งหูค่ะ จะนับแล้วนะคะ3ค่ะ <laughs> ทางนี้ค่ะทางนี้คนใส่แว่นริมสุดเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อดิวครับ
น้องดิวนะคะน้องดิวดูกระแสแรงนะคะกระแสดีนะคะได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆนะคำว่าซาลามหมายถึงประเทศเอ้ยหมายถึงอะไรคะน้องดิว
หมายถึงการทักทายครับทักทายกัน
ทักทายที่ออกมาจากอะไรด้วยออกมาจาก
ออกมาจากหัวใจ
โอเค โอ้ เลยค่ะ ซาลามก่อนค่ะ นี่เลยสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆในกลุ่ม ครุศาสตร์ภาษาไทยนะคะทั้งพี่เอ็มพี่จูนพี่ครีมพี่แบงค์พี่คิงพี่ซากุและพี่อ้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะจากลาไปด้วยบทกลอนนะคะถึงเราจะมาเรียนรู้ในประเทศอาเซียนแต่เราก็ไม่ลืมวัฒนธรรมไทยนะคะที่จะขับเสภาลาสองบทด้วยกันนะคะเกี่ยวกับอาเซียน 10 ประเทศเขตอเนกเอกลักษณ์ สามเสาหลักรักร่วมต่อ ก่อสร้าง สรรค์ เศรษฐกิจความมั่นคง ทำรงกัน วัฒนธรรมในสังคม นิยม ชน ร้อยรวงทองรองเรืองเมืองอาเซียน สร้างเสถียรเจริญจรัสพิพัฒน์ พล วิสัยทัศน์อัตลักษณ์ประจักษ์สกล เลิศล้ำล้นคนเก้าไกล ยิ่งใหญ่ แดน ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้รับชมการสอนของเราแล้วสนุกใช่ไหมล่ะ หวังว่ากลุ่มของเราคงจะได้มอบความรู้ให้กับท่านผู้ชมนำไปเผยแพร่ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้กลุ่มของเราหมดภารกิจลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ